มาคัสแรชฟอร์ดยิงประตูแรกในสีเสื้อบาร์เซโลนาได้แล้ว ออกจากผีได้ดีทุกคน ดี <laughs> ดีกว่านี้อีก ยิงต่อไปยิงเรื่อยๆ ยิงแดกู เอฟ ซี ทีมอันดับบ๊วยของเคลีกเกาหลีใต้ และประตูนี้มีค่า สิบ ล้านปอนด์ครับ ขออีก สอง ประตูรวมเป็น สามสิบ ล้านปอนด์ซื้อขาดจากแมนยูสักทีนะครับ ทั้งหมดนี้แซวเล่นขออภัยนะครับ เพราะพวกเราทุกคนต่างรู้ดีว่ามาคัสแรชฟอร์ดเคยเก่งแค่ไหนในอดีต แต่เขาไม่ยอมตั้งใจซ้อม ไม่ยอมงดเที่ยวงดดื่มก่อนวันซ้อม ไม่ยอมวิ่งตอนแข่งในสีเสื้อแมนยู แล้วไปได้ดิบได้ดีทำทุกอย่างในสีเสื้อบาร์เซโลนาได้ก็ดีแล้วครับ โดยเกมอุ่นเครื่องที่ผ่านมาบาร์เซโลนาแชมป์ลาลิก้าทีมล่าสุด บุกไปอัดแดกู เอฟ ซี ทีมอันดับ สิบสอง อันดับบ๊วยของเคลีกเกาหลีใต้ไป ห้า ประตูต่อศูนย์โดยที่มาคัสแรชฟอร์ดเนี่ยเป็นคนปิดกล่องลูกที่ ห้า เป็นลูกที่เอริกกาเซียครับจากทางขวาปาดเข้ามาข้างใน แล้วก็มาคัสแรชฟอร์ดที่ประจำอยู่ทางปีกซ้ายเนี่ยหุบเข้ามาแล้วก็วางหน้าเท้าดีมากครับแปไปเสาไกล ด้วยพลังเท้าระดับเทพแรชชี่ผู้รักษาประตูชาวเกาหลีใต้ก็เซฟไม่ทันครับเป็นประตู ห้าศูนย์ แล้วก็เป็นประตูแรกของแรชฟอร์ดในสีเสื้อบาร์เซโลนาอย่างที่ผมเคยขอความร่วมมือไปครับแฟนผีทุกคนถึงใครจะโกรธเกลียดแรชฟอร์ดยังไงก็ตามครับฤดูกาลนี้เราต้องเอาใจช่วยมาคัสแรชฟอร์ดให้สร้างผลงานให้ดีที่สุดในสีเสื้อบาร์เซโลนาให้ได้เพราะบาร์ซ่ายืมแรชฟอร์ดไปยังมีโอกาสส่งคืนมาแมนยูอยู่นะแมนยูยังเตรียมต้องรับภาระค่าเหนื่อยของแรชฟอร์ดต่อดังนั้นมาช่วยกันให้กำลังใจและไปให้พ้นและช่วยไปซื้อขาดกับบาร์เซโลนาสักทีนะครับ